สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง TSULife เหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมารีวิวเหมือนเดิมนะครับ รีวิวให้ทุกท่านได้ชม วันนี้เป็นสินค้า POWERBANK อีกหนึ่งคลิปนะครับ พอดีไปเห็นสินค้าใน LAZADA กับ Shopee นะ ก็เลยไปเห็น POWERBANK ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ ACMIC หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือผิดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นสินค้าตัวนี้นะครับ ก็เลยสั่งมาลองดู ที่ที่พีคก็คือมันเป็นแบรนด์ของคนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ผลิตในประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ แบรนด์นี้นะครับ แบรนด์นี้เลย ก็มาลองดูกันนะครับ เป็น power bank สามหมื่น มิลลิแอม มาลองดูกันนะครับ ลองแกะเลย อันนี้ผมก็ไม่เคยไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ นะครับ โอ้ห่อมาให้มาอย่างดีนะครับ มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักแถมมาด้วย อันนี้ให้ชมกันนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ACMIC A สามสิบ นะครับ ตัวนี้สั่งมารับประกันหนึ่งปี เหมือนเดิมเป็นมีบอกอนะครับ ที่สำคัญคือ Make in Thailand นะครับ ผลิตในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ สามหมื่น มิลลิแอมนะครับ มาดูกันต่อเลย ตัวนี้สวยดีครับ ดูภายนอกครับ ตัวนี้สั่งสีดำมานะครับ มาลองแกะกันเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พอดีไม่เคยเห็นคนรีวิว ก็เลยซื้อมาลองครับ แล้วก็กะว่าก็จะเอามาไว้ใช้ด้วยนะครับ เพราะว่า สามหมื่น มิลลิแอมมันแบบมันน่าจะจุใจดีครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับ ไม่ใช่ A สามสิบ พี ดี นะครับ ตัว พี ดี ก็จะมี พี ดี Charge เนาะ ตัวนี้จะเป็นธรรมดานะครับ สองจุดสี่ แอมป์ธรรมดา เผื่อบางคนจะสับสนนะครับ มันมีสองรุ่นนะครับ รุ่น พี ดี Charge กับรุ่นธรรมดานะครับ นะครับ นี่ครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ มี power bank แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ซี หรือเปล่า อันนี้เป็นไมโครนะครับ สายชาร์จนะครับ ประมาณนี้ ตามสเปคมันก็คือ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ ก็หนักพอสมควรนะครับ ประมาณครึ่งกิโลโดยประมาณครับ ในกล่องก็จะมีมาแค่นี้เลยครับ มี power bank กับตัว ตัวหิ้วครับตัวนี้ นี่ครับ ACMIC จะประมาณนี้ สามหมื่น มิลลิแอมป์โอ้หนักพอสมควรนะครับ ตัวนี้ หนักมาก แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าประมาณ หมื่นแปดพัน อันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น capacity หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตัวนี้ก็จะมีไฟแสดงสถานะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ไฟแสดงสถานะตรงนี้คือมีสี่สถานะเหมือนเดิม ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย ตัวแถบตัวนี้ก็จะเป็น แถบลื่นกันลื่นนะครับ เวลาเราจับเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับ ก็โอเคดีครับ สามหมื่น มิลลิแอมป์ แต่ตรงนี้งงทำไมเป็น หมื่นแปดพัน อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ ประเภทแบตเตอรี่ หมื่นแปดพัน ความจุแบตเตอรี่ สามหมื่น อ๋อ เขียนไว้ว่า สามหมื่น มิลลิแอมป์ อันนี้คือแบบเปิดสดๆเลยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ดู แล้วตัวนี้เป็นตัวธรรมดาเนาะ ธรรมดาก็จะชาร์จตัวนี้ได้ ยู เอส บี แล้วนะครับ กลับด้าน นี่นะครับ ยู เอส บี output หนึ่ง output สอง ตรงนี้คือ Type C จะเป็น ชาร์จเข้าอย่างเดียวนะครับ จะชาร์จออกไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นรุ่น พี ดี รุ่น พี ดี ชาร์จ ตรงนี้จะ Type C จะชาร์จออกได้นะครับ ท่านใดที่สั่งซื้อก็อย่าลืมดูรุ่นนะครับ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ นี่นะครับ เผื่อท่านใดสนใจเนาะ แต่ว่าใช้เวลาชาร์จนานมากนะครับ หมายถึงว่าชาร์จเข้าไปอะ ชาร์จเข้าไปตรงนี้คือนานนะครับ เพราะว่า ประมาณ สามหมื่น มิลลิแอมป์เราก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันจะ input ได้แค่ สอง แอมป์เนาะ นี่ครับ สอง แอมป์ใช้เวลาชาร์จนานพอสมควรนะครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงน่าจะได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ที่ชาร์จของท่านว่าจะ ชาร์จเร็วหรือชาร์จช้านะครับ มาดู สัมผัสแรกของผมเลยเนาะ ผมว่าหนักมากเลย หนักจริงๆครับ หนักมาก แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยแอมป์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ สามหมื่น มิลลิแอมป์แล้วมันก็ ผมว่าโอเคดีนะครับ แลกกับแอมป์ที่เพิ่มขึ้นเนาะ แล้วส่วนการใช้งานผมก็ว่าไม่ไม่ต่างกับอันอื่นมากมายนะครับ สมมติว่าใช้ก็ใช้ทั่วๆไปครับ แต่ว่า ตัวนี้คือไม่รองรับชาร์จเร็วหรือว่า พี ดี ชาร์จนะครับ ก็อาจจะ ไม่ตอบโจทย์สำหรับบางท่านเนาะ แต่สำหรับผมคือตัวนี้มันไม่เหมาะสำหรับการพกพานะครับ หมายถึงว่าถ้าพกไป ไกลๆหรือว่าออกป่าออกอะไรอย่างนี้ก็ดีครับ เพราะว่าจะใช้งานได้นานจริงๆครับ สามหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จไอโฟนได้ประมาณ สองสาม รอบอะครับ สบายๆครับตัวนี้ ข้อเสียก็คือมันจะชาร์จได้ช้า หมายถึงว่าเวลาเราชาร์จเข้าอะครับ มันจะชาร์จได้ช้าลงมากๆเลยตัวนี้ ข้อดีก็คือแบบใช้จนลืมครับ ใช้แบบใช้จนลืมครับ เพราะว่า สามหมื่น มิลลิแอมป์ก็ใช้ได้นาน แล้วก็มีตัวหิ้วตัวนี้ด้วยเนาะ รีวิวก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆเนาะ สำหรับท่านใดที่สั่งซื้อสนใจก็ลองมาดูก่อนได้ครับ อันนี้เป็นฝีมือคนไทยเนาะ Make in Thailand มีใบรับประกันมีอะไรให้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิม ไม่ค่อยอ่านเหมือนเดิม นะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจก็เหมือนเดิมครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ มีทั้ง LAZADA และ Shopee เนาะ ตัวนี้นะครับ ถามว่าน่าใช้ไหมสำหรับผมก็โอเคครับ มันใช้งานได้ดีเลยแหละ ผมว่า สามหมื่น มิลลิแอมป์แต่ข้อเสียคือเราจะ พกพาอะไรอย่างนี้ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ถามว่าได้มาเท่าไหร่ ตัวนี้ประมาณ จำราคาไม่ได้แล้ว ประมาณ สองร้อย กว่าบาทมั้ง รวมส่วนลดอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าหนักจริงๆ ประมาณครึ่งโลได้ แต่ก็แลกมาด้วยคุณภาพครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ